ส่วนเรื่องนี้เนี่ยก็เดาเหมือนกันแล้วก็ยังคงเดามานานนะคะจนเจ้าตัวเนี่ยเอ่ยปากบอกว่าชินซะละกับการจิ้นนะคะนั่นคือสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกค่ะที่ก็ยังคงถูกจ่อไมค์ถามถึงความสัมพันธ์กับหนุ่มนายณภัทรอยู่บ่อยๆค่ะ เรียกว่ากระแสจิ้นไม่แผ่วเลยจริงๆสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็หนุ่มนายณภัทรค่ะที่ล่าสุดเนี่ยใบเฟิร์นก็ทำหน้าที่ลูกรักนะยกเค้กไปอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับแม่หมูพิมพกาคุณแม่ของหนุ่มนายณภัทรจนหลายคนเนี่ยก็แอบแซวบอกว่าเป็นว่าที่ลูกสะใภ้ดีเด่นหรือเปล่าซึ่งสาวใบเฟิร์นเองก็บอกว่าไปร่วมงานในฐานะลูกสาวไม่ใช่ลูกสะใภ้แล้วก็ไม่กดดันถูกเชียร์คบกับหนุ่มนายแต่ว่ามันลุ้นไม่ขึ้นจริงๆจนแฟนคลับเนี่ยก็เลิกจิ้นกันไปหลายคนค่ะ
ก็ส่งก็ส่งเค้กไปอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่าไป Happy Birthday แม่แทบทุกปีอยู่แล้วค่ะก็เป็นลูกสาวแม่ค่ะ แม่รักมาก
เอาแล้วลูกของแม่ไม่รักเหรอคะ
อุ้ยต้องไปถามเขาค่ะถ้างั้นพวกหนูชินแล้วนะคะหมายถึงว่ามันก็นานมากมีช่วงที่เชียร์จัดๆตอนหลังๆก็ไม่ค่อยแล้ว หรือเราอาจจะดูแบบห้าวๆหรือดูนิสัยไม่ดีอะไรอย่างงี้มั้งคะก็เลยไม่เข้ามาจีบอายเขาอะประกาศมาสี่ปีแล้วก็ไม่เห็นจะมีใครเข้ามา